หลังจากตึกสตงถล่มดูจะไม่จบง่ายๆนะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไปพบการใช้ปูนซีเมนต์นะครับที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่ามอก.นั่นเองนะครับดูแล้วจะไม่ใช่แค่เหล็กอย่างเดียวนะครับที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับแต่ที่แปลกใจไปกว่านั้นจนบัดนี้แล้วยังไม่มีคนผิดเลยสักคนเดียวเดี๋ยวเราไปดูบางช่วงบางตอนนะครับที่เจ้าหน้าที่แถลงการนะครับเกี่ยวกับการใช้ปูนซีเมนต์ที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่ามอก.นั่นเองนะครับ
เขียนระบุไว้ซึ่งไม่อยู่ในนี้นะครับไม่ได้เอามา present จะอยู่ในขั้นตอนที่พูดถึงเรื่องคอนกรีตนะครับในหน้านี้เขียนไว้ว่าเรื่องคอนกรีต เขียนระบุว่า ให้ใช้ปูนซีเมนต์นะครับอยู่ในหมวดที่ 8.2.1 ปูนซีเมนต์ต้องเป็นปลอดแรงตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมอก..15 ผมทราบครับว่าท่านใช้ปูน TPI ผมทราบด้วยว่าอยู่ที่ plant จากวัดเสมียนนารี plant นั้นไม่ได้ขอมอก.นะครับ ดังนั้นปูนที่เอามาใช้เป็นปูนจาก plant TPI จริง แต่ว่าไม่ได้ขอมอก.ไว้ อันนี้ทางสมอ.เข้าไปตรวจสอบและให้ข้อมูลผมเมื่อวาน
ท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้นะครับแล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับเราจะสามารถเห็นหน้าคนผิดได้หรือไม่สำหรับงานนี้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ
ปลอดแรงตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์